ฝากน้ำมา
อ๋อขอบคุณนะครับขออนุญาตจิบน้ำหน่อยนะครับ
เออ นิดนึงเนาะสงสารแต่เดี๋ยวอันนี้ดิฉันซับให้อ้าย
อ่า
เห็นไหมคือแบบว่าเมื่อวานก็แบบว่ามัวแต่รูปๆวันนี้ขอ
ซับรูปตรงนี้เหรอ
ไม่เมื่อวานเราถูจนได้เลขเลยวันนี้ขอขอซับอ้ายยังไงล่ะข้างนี้ด้วยเออ
นะซับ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 ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวนะครับ
อ่ะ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  ยี่สิบบาท เอาไหมเอาไหม
เขาบอกไม่เอาหรอกสกปรกเขาบอกงี้
เอาไหม ไม่ไม่ไม่เอาเอาได้นะเอาได้นะให้เอาไปเออ
ทุกคนบอกว่าไม่เอาดีกว่าเงี้ย
เห็นไหมเออนะคะว้ายตัวจริงน่ารักอะแอบตื่นเต้น
ขอบคุณครับครับ
ใส่ส้นสูงมาทำไม เออนะคะอันนี้เพิ่งเจอกับตัวเป็นๆเลยไม่เคยเจอเลยสวัสดีอย่างเป็นทางการ Ron โอ
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีนะครับอ่า
อันนี้คือเห็นแบบว่า หน้าค่าตากันมาเป็นอย่างดีแล้วทั้งงานละครก็มีนะคะแล้วก็เรื่อยๆเลยนะคะแบบนี้ดูแลเวลายังไงคะต้องมาเจอแบบนี้ด้วยงานอีวงอีเวนต์เต็มไปหมดเลย
ครับ เรื่อยๆครับเรื่อยๆอืม ครับ ใช่ครับก็
แบ่ง
คือจริงๆแล้วผมว่าคือมันเป็นมันเป็นเรื่องที่เป็นอาชีพของผมมาแล้วด้วยครับที่ต้องเราต้องดูแลตัวเองด้วยเพราะว่าเราทำงานนะครับถ่ายละครแล้วก็เจ็ดวันเลยส่วนใหญ่
อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะโห
ใช่ก็จริงๆแล้วคือง่ายๆครับแต่ว่าส่วนใหญ่เดี๋ยวคนจะทำไม่ค่อยได้กันนะ
อ่าฮะ
ก็คือหนึ่งเลยครับผมนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับประมาณ
อืม
หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับสำคัญมากๆนะครับอย่างที่สองเลยครับทานอาหารให้ครบห้าหมู่ครับเน้นไปที่ผักผลไม้นะครับบางคนทานห้าหมู่แต่ไปหนักเป็นแบบว่าแป้งเป็นโปรตีนอย่างนี้ก็จะตัวใหญ่นะครับ
เออ อ่า นี่ แป้ง อ๋อ ค่ะ
<laughs> ตัวใหญ่ไปแล้วก็ที่สำคัญที่สุดครับผมก็คือการออกกำลังกายครับ
<laughs> อ่า
ใช่ซึ่งผมเองเนี่ยจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่เข้าฟิตเนสเป็นประจำอยู่แล้วด้วยครับ
อ่าแต่ว่าทุกวันเลยหรือเปล่าคะหรือว่า
ใช่ อ่าจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆการที่อะไรที่มากไปหรือว่าน้อยไปเนี่ยคือมันก็ไม่มีผลดีนะครับต้อง
ค่ะ
ต้องดูให้พอเหมาะพอควรอย่าง
อ่าฮะ
Ron เองเนี่ยประมาณอาทิตย์หนึ่งสักจะพยายามเข้าให้ได้อย่าง สองถึงสาม วันครับ
คือคือเรื่องของเรื่องประเด็นจะเอามาเข้าหุ่นเนี่ยก็คือแบบว่า
อ่า จะบอกว่าหุ่นดีว่างั้นเถอะใช่ไหม
นิดนึงไงแล้วจะบอกว่าคุณ Ron ขาช่วยถอดถอดเสื้อนิดนึงอะไรอย่างเงี้
จริงเหรอ
ยอยากอยากเห็นไหมล่ะ
จริงเหรอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถอดเสื้อเนี่ยหมายความว่าถอดถอดเสื้อทั้งหมดอย่างเงี้ยเลยเหรอ
เสื้อนอกเสื้อไม่
จะบ้าเหรอไม่เอาตรงนี้แฟนข่าวบอกว่าถอดถอดให้หมดนะครับมันจะกลายเป็นมาผมจะกลายเป็นแบบว่านะ
เอาไหมเอาไหม เอา เออแฟนแฟนคลับบอกว่าไม่เอาเสื้อสีดำนะถอดเสื้อสีส้ม
เอาแล้วเหรอเอาเอาเอาแค่เอาเบาๆก่อนนะเอาเสื้อนอกแล้วกันนะถ้าเกิดถอดเสื้อข้างในด้วยเนี่ยมันจะดูแบบว่า
ข้างหนึ่งก็ได้ข้างหนึ่งแบบเบาๆ
มันจะดูเซ็กซี่เกินไปถอดถอดเสื้อออกก่อน
ไหนไหนไหน อ่าอ่าอ่าช่วยช่วยช่วยอ่า
อ่า เอาออกแล้วกันนะ
อยากอยากอยากให้ถอดเสื้อส้มไหมกรี๊ดสิกรี๊ดกรี๊ด
ผมว่าถ้าได้ถอดเสื้อส้มเนี่ยพักก่อนดีกว่าเอาไว้เอาไว้ว่าเดี๋ยวให้ผมเอาไว้ว่าให้ผมเนี่ยไปฟิตร่างกายให้มันพร้อมกว่านี้ก่อนแล้วก็
เออ
อาจจะได้เห็นตามหน้า
อ่ะ
นิตยสารปกนิตยสารชั้นนำทั่วไปอ่า
เน่ เอออยากเห็นต้องซื้อนะเออนี่อันนี้ขนาดบอกว่ายังไม่พร้อมอ่ะถ้าพร้อมแล้วจะขนาดไหนล่ะอุ้ยน้ำลายไหลพูดแล้วก็เออ
อ่าอย่างหนึ่ง
นะอ่ะ
ครับ
วันนี้นะคะงาน Mobile Mall แน่นอนเป็นเทคโนโลยีนะคะต้องขอถามคุณ
ครับผม
Ron ก่อนว่าใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นอะไร
อืมใช่ครับก็ คือส่วนตัวของผมเนี่ยคือใช้เครื่องเดียวเลยครับใช่ก็เป็นเป็นตามที่เราฮิตกันก็เป็นอืม
อ่ะ เครื่องเดียวเลย สามสามหนึ่งศูนย์
<laughs> เคยใช้นะสมัยตอนอยู่มันประมาณมหนึ่งครับผม อ่ะไม่ดับไม่ดับฮัลโหล test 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 ไม่ดับอ่ะเดี๋ยวพูดเรื่องเรื่องโทรศัพท์ไปแล้วกันนะครับใช่ก็ก็ส่วนตัวก็คือใช้ใช้ iPhone ครับผมเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่า iPhone ก็กำลังกำลังมาแรงเนาะยิ่งตอนนี้กำลังมี iPhone ห้า อยู่ด้วยนะครับยังไงก็ถ้า iPhone ห้า ออกแล้วใครสนใจจะซื้อให้ซื้อให้ได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ <laughs> วันนี้ไม่ดับนะครับอันนี้ก่อนไหมยังไงดี ตอนนี้นะครับแต่ไม่เจอผมไปนะครับไม่ดับเลย
เออนะคะเออถ้าซื้อให้คุณ Ron เครื่องหนึ่งแล้วฝากดิฉันเครื่องหนึ่งด้วย ไม่เอาสองซิมนะจ๊ะ เอาเอาดีๆอ่ะ
สังเกตว่าเงียบ <laughs> ไม่มีใครขอคอมเมนต์อะไรเพราะว่ากลัวว่าจะซื้อให้
เออนะคะยังไงเนี่ยนะคะ เดี๋ยวให้คุณ Ron ฝากผลงานแล้ว